อืม ไคแน่ไคแน่ พอได้แก้อยู่ค่ะพี่น้อง อากาศก็ สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้กับมาพ้อกันคือเก่าจ้ากับคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาค่ะ ก่อนอื่นเนาะค่ะกับฝากกดไลค์ค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่ได้ไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ของคุณแม่น้องกัปตันบ้านนาด้วยค่ะ ค่ะพี่น้องโอ้มื้อนี้ก็มากับบรรยากาศฮ้อนเอ้าค่ะ พี่น้องฝนบ่ตกมาได้อาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะฮ้อนหลายค่ะมื้อนี้ก็มานั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงคือเก่าจ้ะพี่น้องเพราะว่าพอได้มีลมค่ะ มามาจ้ะพี่น้อง โอ้ยเห็นเพิ่นกินเนาะ คิดอยากค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาชวนพี่น้องกินตำทะเลนำกันค่ะมื้อนี้ก็เป็นตำทะเลของแท้ค่ะพี่น้อง ตำทะเลมี มีกุ้งมีปลาหมึกพร้อมเด้ มึง อันนี้ก็ซื้อเพิ่นมาจ้ะพี่น้องหกสิบบาทคุ้มค่าอยู่จ้ะมามามาพี่น้อง มาแซ่บมานัวกินนำกันแล้ว เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนค่ะพี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะแซ่บแซ่บ พอดีร้านมันเปิดใหม่ ร้านเปิดใหม่ก็เลยลองไปซื้อเบิ่ง ขายอันหมูกระทะไหมจ้ะขายหมูกระทะแล้วก็ขายส้มตำขายตำทะเลเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ กินได้กินได้พี่น้องแซ่บอยู่เรียกน้ำย่อยกัน แซ่บค่ะ อืม ไคแน่ไคแน่ พอได้แก้อยู่ค่ะพี่น้อง อากาศก็ฮ้อนฮ้อนฝนบ่ตกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมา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  มาแซ่บมานัวนี่ปลาหมึก อันนี้กุ้ง ตำทะเลมาสั่น ก็มีกุ้งกับมีปลาหมึกจ้ะพี่น้องแล้วก็มีหอย หมูยอ มาพี่น้อง แซ่บอยู่ค่ะพี่น้อง แซ่บแซ่บ มาแซ่บนำกันจ้ะพี่น้อง อืม คิดอยากไหม อากาศร้อนๆไหมจ้ะคิดอยาก ตำทะเล ปลาหมึกได้ปลาหมึกหลายอยู่ อืม มาพี่น้องมามา มาแซ่บนำกัน ได้ปลาหมึกหลายอยู่จ้ะ อืม รสจัดจ้านค่ะ รสจัดจ้านแซ่บอยู่ ผักก็มีแต่แตงกวาเนี่ยนะจ๊ะ อืม แตงกระกรอบ แช่ตู้เย็นไว้ ฮ้อนฮ้อน ฝนก็บ่ตกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วพี่น้อง อันนี้หมูยอพี่น้อง กะขอขอบคุณเนาะคะพี่น้องเนาะขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ามามาเมืองมาชมเนาะมาให้การรับชมเนาะ มาติดตามคุณแม่เนาะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหลายเนาะ ที่เข้ามาเมืองมาชมคุณแม่เนาะ ก็กราบขอขอบคุณทุกคนเนาะค่ะ ที่เป็นกำลังแรงใจเนาะค่ะ แซ่บค่ะ ว่างหันนั่งเบิ่ง สาวอำนาจกินไหม สาวอำนาจอัน อเมริกาแม่กินไหม มันกินตำซั่ว โอ้ยมันกินเป็นตาแซ่บตาแซ่บ มันกินตำซั่วแล้วก็กินไก่ย่างเนาะ เห็นเพิ่นกินเลยคิดอยากกินนำเพิ่นไหม มามามาพี่น้อง ตำทะเลค่ะ แซ่บๆนัวๆค่ะนัวๆน้ำปลาร้ามากินนำกันเด้อจ้าพี่น้องเด้อ อืม ปลาหมึก อืม แซ่บๆค่ะ เผ็ดค่ะ อืม เผ็ดหลายพี่น้อง อืม เผ็ดไหมค่ะ เผ็ดเผ็ด เผ็ดค่ะพี่น้อง รับมื้อนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะเผ็ดหลายค่ะ บ่ไหวแล้ว สวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ